เละเลย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระกับผม หนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มครับผม วันนี้ก็ที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วว่า จะมาพูดเรื่อง อะไรล่ะจากไอ้ความแตกต่างของลูกหมาแล้วก็คลิปนี้จะมาพูดว่า ทำไมก็คือจะมาพูดเรื่องว่าทำไมถึงว่าผมต้องรับหมาเข้ามาเพื่อเพื่อเพื่อ เอามา จำหน่ายที่ฟาร์มมาง่ายๆก็คือทำไมต้องต้องรับหมาเข้ามาแหละ ก็คือเนี่ยพอดีบังเอิญชุดนี้ไปได้ชุดไปเจอสีเทามาแม่ไปขอแบ่งพี่เขามาปนปีว่าพี่เขาจะยอมให้มะก็ไม่ได้ก็มีก็อยู่หกตัว เขาเลยขับเลยขอแบ่งเขามาได้มาห้าตัวของพ่อเก็บเขาไปตัวหนึ่ง ชุดชุดนี้สวยสวยมาก เพราะว่าไอ้ชุดนี้พ่อแม่นี้ ผมคัดให้เขาไปเลยแต่อยู่อยู่ในเพชรนี่แหละแล้วก็ บังเอิญเขาเขาส่งข้อความมาก็ได้เจตนาจะเอามาขายผมไปแล้วแต่ว่า เขาเขาส่งข้อความมาถามผมว่ามามันมีปัญมีลักษณะปะเนี้ย มันเป็นมีมันผิดปกติไหมอะไรบ้างโอ้แต่ผมผมเห็นปั๊บ โอ้โหผมรู้สึกโอ้ย <laughs> มันถูกใจชุดนี้นะมันสวยก็คืออย่างแรกคือเราอยากจะได้เก็บไปทำสายเลือดด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือเราจะเอาไว้แบ่งให้ลูกค้าก็คือ ในด้านของการขายมาใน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 คลิปเนี่ยผมจะมาพูดเรื่องว่า พอเราทำเป็นรูปลักษณะของฟาร์ม หรือเป็นลักษณะของ ของเชิงธุรกิจอะ เพราะมันเป็นธุรกิจแล้ว มันต้องมันต้องมีการขาย ธุรกิจนั้นหรือว่างานนั้นจะอยู่ได้ เพราะมันมีการขายแล้วงานนั้นจะอยู่ได้ต้องอยู่โดยผลกำไร ดังนั้นเพราะมันมันอยู่ในช่วงช่วงพันเนี้ยเพราะช่วงมันเนี้ยมาเนี่ยมันมันจะไม่ได้มีตลอดทั่วไปครับผมก็พยายามทำให้มันมีตลอดแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างยากดังนั้นเพราะบางช่วงเนี่ยยังยังช่วงยังสองปีที่ผ่านมาปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยยังตั้งแต่เดือนพฤษภาตั้งแต่เดือน พฤษภาถึงเดือน ถึงเดือนกันยาเนี่ย ผมทำลูกหมาไม่ออกก็คือผมสองปีเนี่ย ผมได้ลูกหมาแค่ปีที่แล้วได้ลูกหมาคอกนึงแล้วก็ได้จาก ข้างนอกมาสองคอก ได้ข้างนอกมาสอง สี่คอกแล้วปีที่แล้วได้สี่สี่สามคอกสามคอกได้ได้จากสีเทามาสองคอกสี่สี่สามสี่คอกหนึ่ง ก็ได้มาช่วยช่วงนั้นนะอยู่อยู่อยู่พอประมาณแล้วก็พอมาปีนี้อ่ะผมผสมไว้ช่วงเนี้ยสามแม่ได้ได้ไอตัวแสบนี่มาตัวเดียวเลย ก็พอได้ตัวเดียวแล้วเราก็เลยเลยจะไม่ได้ขายก็เลยไปตกลงกับไอ้ชุดที่แล้วนั่นแหละแล้วก็ได้มาแค่สามตัวแล้วพอไปเจอชุดนี้โอ้โหมันถูกใจอ่ะก็คือนี่ยัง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 ไม่ได้เลือกเลยนะเนี่ยมันยังไม่แน่ใจเลยว่าจะจะเก็บจะเก็บสักกี่ตัวพอเห็นแล้วมันถูกใจพอมันเป็น คือเราเอาหยอดของของเราอะในในในชุดก่อนหน้านี้ชุดพ่อชุดแม่มันเป็นตัวที่ว่าสวยสวยทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว แกแกแกคอแบ่งคัดไปให้แกเลยแล้วก็ ชุดที่แล้วมันมันดันผสมเร็วไปนิดนึงแล้วแกก็เลยเก็บไว้สองแกก็เลยเก็บไปแล้วก็แบ่งแจกให้ลูกให้ให้ลูกน้องไปบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าสวยชุดที่แล้วก็สวยพอโตเป็นนุ่มโตพ่อแม่มันหมดแหละ สวยสวยแล้วก็พอไปเห็นชุดนี้โอ้โหสวยกว่าชุดที่แล้วอีก <laughs> ก็เลยเฮ้ยไม่ไม่ได้ต้องเอาต้องเอาต้องเอามาเลย ก็ขอขอนั่งขออยู่กับครึ่งวัน <laughs> ก็ขอแบ่งกับหมาก็คือมันก็ขอแบ่งกับหมาก็เหมือนแต่ว่ามันก็มีต้นทุนมีอะไรของเขาก็มีแต่เขาไม่ไม่พี่เขาไม่ได้ทำเพื่อจะขายอะแต่ว่าเหมือนแต่ว่าก็ต่างคนต่างได้เขาก็ยังดีต้องต้องต้องไปแจกใครไหมแล้วก็ ผมก็ได้เอาเอามาขายมีกำไรของมีกำไรในส่วนนี้ที่ว่าเอาไปเลี้ยงจุนเจือมาข้อเงินให้แมวอย่างเงี้ยทะเลาะกัน แมวแมวแมว อย่าเหมือนแต่ว่าเอาเอาไปจุนเจือเอาไปเกลี้ยงคอเพราะว่าเหมือนแต่ว่าธุรกิจอะพอมันไม่มีเม็ดเงินเข้า มันก็มันมันมันก็มันก็เหนื่อยอะเพราะว่ามามันต้องกินทุกวันแต่ว่าถ้าเราไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ยมันมันก็หนักอยู่ ดังนั้นนี่ที่ที่ผมว่าทำไมทำไมที่ว่าเราเราเราถึงต้อง ละละละเราถึงต้องต้องต้องเอาเอา นำเข้ามาก็คือเพราะมันช่วงเนี้ยไม่มีเราก็หลักของผมที่ผมจะเอาเข้ามาไม่ใช่ว่าเฮ้ยใครมีเอามาเสนอผมรับไม่ใช่ว่าหรือว่านำมาเสนอปั๊บเฮ้ยสวยรับหมดไม่ไม่ใช่ผมจะหนึ่งพอแม่พันธุ์เนี่ย ต้องผมต้องเป็นของผม คือผมแน่ใจว่าไอ้พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้ให้ลูกมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วลูกพอออกมาเป็นลักษณะพันนี้โตขึ้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้คือเราเราต้อง คือเราต้องประกันการันตีให้กับลูกค้าเขาได้ดังนั้นผมก็จะรับมาคือหนึ่งเป็นสายเลือดของผมก็คือมันจะสวยไม่สวยตอนเล็กๆมันจะกองแก้งมันจะอะไรเนี่ยเรารู้เราอยู่โตขึ้นมันจะเป็นยังไง เราก็จะเอาเฉพาะสายเลือดของเราเท่านั้นแล้วก็เอามา เอามาการันตีให้กับลูกค้าตามเกรดตามไอ้นั่นของของมันก็คือมันแต่ว่าเรารับมา เรารับมาในราคาปั๊มเราก็ตีราคาให้กับกับลูกค้าให้ให้กับเจ้าของเขาว่ามันอยู่ในเกรดไหนเพราะว่าการรับและการขาย มันก็จะคนละ คนคนละราคากันเพราะมันมีส่วนต่างมีอะไรอยู่อยู่พอประมาณในเรื่องการในเรื่องของราคาการวางราคาไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งของมันไม่งั้นมันจะดูยาวมาก ดังนั้นคลิปนี้ก็ที่ผมบอกอะคือในในหลักของการนำเข้ามาในการทำไมต้องต้องนำนำไอ้มาพวกเนี้ยเข้ามาเพื่อเพื่อมาเนี่ยก็คือหนึ่ง คือเราต้องการเอามาเพื่อขัด ขัดดูแล้วแล้วอะดูว่าตัวไหนมัน เราชอบที่จะเอาไปทำสายเลือดต่อเพราะว่ามันเป็นมาที่ผมบอกแล้วคือเป็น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 ชุด top top เลยบางบางชุดก็เอามาเพื่อ จำหน่ายให้ให้ให้ลูกค้าก็คือให้ให้ให้หมีไว้สำหรับนั้นก็คือจุนเจือฟาร์มอะไรด้วยก็ที่ผมบอกเพราะมันเป็นระบบของธุรกิจเป็นระบบของงานที่เหมือนแต่ว่าเรา เราต้องใช้มาเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเหลาก็คือมาเนี่ยคืองานของผมพอมาเป็นงานของผมปั๊บ ถ้าผมไม่ได้เงินจากหมา หมามันก็ไม่มีอะไรกิน ผมก็จะอดด้วย <laughs> ก็คือ ก็คือที่ผมบอกคือณวันเนี้ยคือพอเราทำงานเกี่ยวกับพันนี้ปั๊บ มามามันเป็นตัวของ ของของงานแหละของของของเป็นงานของผมเลยเป็นเป็นรายได้หลักเป็นเป็นเป็นรายได้ที่จะมาจุนเจือของกับกับกับชีวิตผมคือผมวางวางวางชีวิตของผมไว้เป็นทำงานเกี่ยวกับมาเลยดังนั้นเราก็ มีหน้าที่ต้องต้องต้องหารายได้เขา ก็คือที่ผมบอกอะธุรกิจมันต้องเกิดเริ่มต้นจากการขาย มันจะอยู่จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีกำไร ดังนั้นถ้าเรา ไม่มีมาก็คือพอเราในในเรื่องของลูกในในมุมของธุรกิจขายมาเนี่ยคือเราถ้าธุรกิจฟาร์มมาเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ารายได้มันมีอะไรบ้างรายจ่ายมันมีอะไรบ้างดังนั้นรายจะให้อยู่ได้ก็คือที่ผมบอกกำไรรายได้มันก็ต้องมีเข้ามา ถ้าให้ดีมันต้องมากกว่ามันต้องมากกว่ารายจ่ายก็คือยัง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 พะเนี้ยก็คือเพราะมันมีกำไรปั๊บมันอยู่ได้เรารายได้มาจากไหนบ้างล่ะในในธุรกิจขายมาก็ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ประมาณโอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าไงอย่างสำหรับของผมเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องของการขายลูกหมา เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีการทำประกวดการฝากเลี้ยงการอะไรบ้างก็ทุกวันนี้การทำประกวดก็มีแต่ว่าพอมันหนานี้มันหยุดแล้วก็ มันมันก็ ผมเมื่อต้องผมความรู้สึกผมผมจะไปเก็บตังค์ลูกค้าเขาเอาเงินค่าเลี้ยงฟรีเนี่ยผมผมก็ทำไม่ได้บางทีก็เลี้ยงให้เขาฟรีเพราะหน้านี้พอมันมันมันนาน แล้วก็ หลังอย่างธุรกิจอื่นอย่างพวกขายพวกเชือกจูงสายจูงอะไรพวกเนี้ยมันก็นิดหน่อย <laughs> มันก็แทบมีกำไรอยู่นิดนิดหน่อยๆอะไรพวกนี้แถวเราเรากับปริมาณที่เราขายมันก็แทบไม่ได้อะไรก็คือรายได้หลักส่วนใหญ่ก็คือจากลูกหมา ดังนั้นถ้า ถ้ามันไม่มีลูกหมาขาย มันก็คือแทบไม่มีรายได้ดังนั้นเราก็ต้องพยายาม ทำให้เรามีลูกหมาที่จะขายอยู่เนี่ยตลอด ก็คือมันมันมันต้องมีก็คือถ้ามีทุกเดือนมีอะไรเนี่ยก็น่านะนี่ว่า มันก็มันก็ไปอยู่ที่สวนที่ว่าที่ผมบอกถ้า ลูกหมาที่มาขายเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าขายเป็นเป็นตลาดนัดทั่วไปหรือตลาดอะไรทั่วไป เราต้องขายในลักษณะของคุณภาพแบบของเราดังนั้นเราก็ต้องมีการคัดกรองต้องมีการการดูให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยลูกหมาตัวนี้ลูกหมาที่เราขายไปอยู่ในเกรดนี้เราการันตีให้ลูกขายไงดังนั้น มันเหมือนที่ขายออกไปจากเราเหมือนเหมือนมาของผมเลยคือเราต้องไปหามาแล้วเราไปหาเราดูดูเฉพาะที่เราโอเค เรา control ได้จริงๆ ดังนั้นที่ผมบอกว่ามันก็ มันเป็นเรื่องของของของการ ของเรื่องของธุรกิจแหละอันอันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับไอ้เรื่องของ breed ก็อีก breed breed ก็ breed หรือพัฒนาสายพันธุ์ก็เป็นอีกเรื่องนึงการดูการอะไรไอ้นี่มันเป็นในมุมของธุรกิจก็คือเรื่องพวกเนี้ยผมจะไม่ยังไม่ค่อยได้พูดเลยเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เป็นอีกโซนนึงในมุมของธุรกิจในมุมของการขายในมุมของเชิงของธุรกิจของของของมาพวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามทำมาพูดเรื่อยๆว่า ว่ามันมัน มันเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าใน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 คลิปนี้ก็คือผมผมเหมือนได้ว่าผมจะที่ผมมามาอธิบายแล้วว่า ทำไมเราถึงต้องนำมาเข้ามา มามามาเพื่ออะไรแล้วก็การการเลือกมาของผมเนี่ย การพิจารณามาที่จะเอาเข้ามาเนี่ยผมผมพิจารณาจากตรงไหนบ้างอะไรพวกเนี้ย คือ มันมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาพูดในเรื่องของว่าอ่ะเราเราลองเอามาแล้วเรากำหนด ราคาเข้าราคาออกยังไงอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำไมต้องต้อง ต้องต้องกำหนดประมาณนั้นแล้วก็ ผมมีเกณฑ์วัดอะไรผมเปรียบเทียบยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้นมาเกี่ยวกับการกำหนดราคา ซึ่งเรื่องการกำหนดราคาเนี่ยในธุรกิจขายมาในธุรกิจมาเนี่ยผมบอกได้เลยเป็นจุดที่ ผมว่าสุดอะเป็นว่าจุดที่ว่าถ้าเราจะอยู่ในงานนี้ได้ เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้คือการวาง ราคา ที่ชัดเจนถูกต้องเพราะว่ามามันมันมันต้องอยู่นานแล้วก็เราจะวางยังไงให้อยู่ในระยะยาวแล้วมีมาตรฐานที่ชัดเจนได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมใช้วิธีไหนแล้วก็มีมีพัฒนาการมายังไงผมเปรียบเทียบจากตรงไหนผมทำยังไงมาบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปในในคลิปหน้าแต่คลิปนี้ก็คืออย่างที่ผมพูดไปแล้วครับก็คือ การ สิ่งสำคัญของธุรกิจ มันต้องมีการขาย เมื่อขายได้แล้ว ธุรกิจนั้นจะดำรงอยู่ได้ต้องมีกำไร ครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามครับแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามผมวันนี้ โอ้ยอดติดตาม เกินคาดที่ผมคิดแล้วก็คือไปไปที่ห้าพันแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยแต่แต่ผมจะพยายามทำเกี่ยวกับเรื่องของหมาบางแก้วเนี่ยออกออกออกมาให้ให้ให้มีแง่มุมต่างๆและให้แง่มุมมา เป็นความรู้กับกับกับทุกคนที่สนใจแต่วันเนี้ยในในเรื่องของราคาในเรื่องของการขายนี่ในส่วนพวกเนี้ยจะเป็นในมุมของพวกที่จะทำฟาร์มหรือว่ามีเป็นความรู้เป็น guideline บางคนก็อาจจะทำได้ดีกว่าผมแต่เอาเอาอ่ะสิ่งที่ผมพูดเป็น guideline ก็แล้วกันเล็กๆน้อยๆเป็นความรู้กันจากประสบการณ์จากคนเลี้ยงจริงๆ เอามาถ่ายทอดกันกันกันฟังครับผม เอา มานี่ก่อนเร็ว มานี่เฮ้ยยักษ์ มานี่ เฮ้ยมานี่ เร็วมานี่กัน ยังเรียกค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย <laughs> เจ้าของเขาเลี้ยงดีเพราะมันได้ยินเสียงเรามันไม่ค่อยเอาเนี่ยไอไอชุดเล็กเนี่ยโอ้ชุดเล็กนี่เล็กนะเนี่ยน่ารักสุดๆเลยอันนี้ เฮ้ยอันนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวเมียน่ารักมากนี่ตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่ามีเจ้าของไปแล้วเนี่ยนะเราเนี่ยใช่ไหมอะอะไรละวินัทนี่จ้างเต่าตั้งชื่อก็มาละเราสวยมากเหมือนไอ้โทนเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเฮ้ยมานี่ เฮ้ยมานี่ดิมานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว ไอ้นี่นี่โครงสร้างใหญ่แต่ไม่ยอมมามาเนี่ย เร็วเฮ้ยมานี่ เนี่ยสวยน่ารักทุกตัวเนี่ยนิสัยรับรองเรื่องนิสัยข้าวเท้าไอ้ไอ้เนี่ยแต่แต่ชุดเนี่ยขาวเท้าจริงๆขาวเท้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยแน่นอนเนี่ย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 เท้าเลยเนี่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 ยเท้าแน่นอนเนี่ยชุดเนี่ยเท้าแน่ การันตีความเป็นเท้าแต่ชุดที่แล้วไม่แน่ใจที่เอามาอธิบายให้ฟังเนี่ยเนี่ยยังไงพวกเนี้ยไม่ผมไม่แน่ใจ จะเอาแดงๆแหละ เนี่ยเนี่ยแต่ชุดเนี่ยเท้าชัวร์เนี่ย เจ๋งมาก นี่นี่ไอไอตัวแสบเนี่ยได้นะไอ ไอเอ้าเอ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ตัวนี้ตัวนี้เถาตัวใหญ่ปึกเลยเนี่ย <laughs> นี่ อ่ะนี่ นี่ไม่เรียกไม่หันเลยเนี่ยดูตัวดิกินแยงเพื่อนก็กินหมดเนี่ย อ่ะ เนี่ยเนี่ยพะเนี่ยเถาชัวเนี่ย นี่เถาแน่ชุดนี้เถาแน่โครงสร้างเรื่องดี เนี่ย นี่ใส่นี่ชัดเจนเลย นี่ฟันเหยินด้วย <laughs> โอเค โอเคครับผมนี่ เนี่ย คนเลี้ยงหมา พอมันมีลูกหมามันก็มีซีซั่น โอเคครับผม <laughs> นั่งคุยเพลินเลย เร็ว